เวลามาโทรหากูกูก็พยายามสะกดภาษาไทยเป็นภาษาไทยพยายามแปลให้ออกนะเวลาโทรมาเนี่ย หลับตาพนมมือ เวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะออกมาเวสะหุสะมึงผีเมืองหรือผีกะเหลี่ยงอีสะ ฮะออกมา ออกมา มึงผีอะไร มึงเป็นผีอะไร ไอ้ผี มึงเป็นผีอะไรเขาอยากให้ถามข้อแรกเนี่ยมึงเป็นผีเมืองหรือผีกะเหลี่ยง มึงบอกกูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียมาโยกแล้วจับแล้วเดี๋ยวเราสติ มึงเป็นผีอะไรสักขะพาวุธังอุ้ยสักขะพาวุธังไอ้สัตว์สักขะพาวุธัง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 มึงเป็นผีอะไร มึงเป็นผีอะไร สักขะพาวุธังโยตีมามึงเป็นผีอะไร มึงเป็นผีอะไร ผีอะไร มึงเป็นผีเมืองหรือผีกะเหรี่ยง ทำไมมึงถึงนอนตื่นสาย เอาไอสัตว์ไม่ตอบสักข้อเลยอีอ่ะ ตอบก่อนเดี๋ยวเจ้าของเขาไอ้นี่ไป ไอ้ ผีเมืองหรือผีกะเหรี่ยง ทำไมมึงนอนตื่นสายไอสัตว์ มันไม่ตอบกูนะเป็นพยานด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ ออกไปซะ ก่อนจะออกบอกออกขือเมืองหรือผีกะเหลี่ย โอ้ ไม่ต่อเลย มึงตอบกูได้ยัง มึงเป็นผีเมืองหรือผีกะเหลี่ย มึงเป็นผีอะไรอีห่า โอ้โห เที่ยวนี้จากเหนือนี่แรงนะ โอ้แรงนี่แหละสะ มึงเป็นผีอะไรตอบมา ไอ้ปราบถามไอ้ผีอะไร มึงถามเป็นภาษาใต้ดิผีอะไร เอาอีอ่ะไม่ถามอีก เฮ้ย ชอบนัก ตื่นนอนเลย โอ้โหโหยหวน โอ้ยโอ้ย โหยหวน เฮ้ยอย่าพูดได้ยัง พูดได้ยาพูดได้ยา มึงพูดได้ยา โอ้ดอกไม้วันนี้อึมากเลยทุกทีไม่เคยอึขนาดนี้มาก่อนเลย ดอกไม้ ดอกไม้ เป็นผีอะไรจ๊ะ เฮ้ย ไป ไป เออหลุดไป ไปเลย เฮ้ย ไป ไปมึงผีเหี้ยไม่บอกกู โอ้โหโอ้โหโอ้โหใส่ก่อนออกไปใส่ไปไป อ้าว ยูฮู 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 เฮีย กูถามไม่ตอบกูนะข้อแรก ผีนะผีกะเหรี่ยงหรือผีเมืองมันก็ไม่ตอบ ทำไมชอบตื่นสายมันก็ไม่ตอบเหลือณด่าทอเดี๋ยวรอจาป่า ไปอานะโม
แล้วสรุปแล้วหนูจะขายที่ได้หรือเปล่าคะ
ไม่รู้แล้ว อานะโมนะเดี๋ยวผีออกไปก็ถ่ายที่ได้ จ้ะไปอานะโมก่อนนะมึงดูแลตัวเองก่อนพ่อให้ห่วงที่เลย รู้ไหมมันไม่ต่อกูว่าผีเมือง หรือผีกะเหรี่ยง